ความคืบหน้าหนึ่งนะคะที่คนไทยทั้งประเทศให้ความสนใจกับการชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีของมรดกโลกค่ะหัวหน้าคณะผู้แทนไทยออกมาเปิดใจบอกว่าไม่เคยคิดขายชาติแล้วก็จะทำทุกอย่างนะคะเพื่อจะรักษาดินแดนและอธิปไตยของชาติไทยค่ะหลังจากที่มีคนไทยบางกลุ่มออกมาบิดเบือนข้อเท็จจริงในประเด็นทางการหารือแผนบริหารจัดการปราสาทพระวิหารของกัมพูชาเพื่อจะหวังผลทางการเมืองค่ะ
ครับ ครับ เป็นการบ่นน้อยใจของนายสุวิทย์
ค่ะ
คุณกิตติหัวหน้าคณะผู้แทนไทยในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกนะครับที่ระบุว่ามีคนบางกลุ่มนั้นนำข้อมูลจากการเจรจาร่างข้อมติของกัมพูชาเกี่ยวกับแผนบริหารจัดการปราสาทพระวิหารที่ยังไม่ได้ข้อสรุปไปบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับเพื่อหวังผลทางการเมืองและกล่าวโจมตีบุตรสาวที่ลงสมัครรับเลือกตั้งด้วยนายสุวิทย์ยืนยันนะครับว่าการเดินทางมาประชุมคณะกรรมการมรดกโลกมาด้วยความเสียสละเพื่อต่อสู้และปกป้องอำนาจอธิปไตยและเขตแดนไทยไม่ต้องการให้ใครมารุกรานหรือต้องเสียชาติเสียแผ่นดินให้แก่กัมพูชาเหมือนเช่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับที่ต้องสูญเสียตัวปราสาทพระวิหารให้แก่กัมพูชาไปแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้พวกที่พวกที่ คิดไม่ดีเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยนะครับยุติเถอะครับ ไม่มีใครแล้วครับ ที่ต้องการทำให้มันเสียชาติเสียแผ่นดินหรือว่าไปร่วมมือคนต่างชาติ ครับแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหา ที่เราไป ให้เขาขึ้นทะเบียนก่อนหน้าผมจะเข้ามารับผิดชอบเรื่องนี้ นั้นตรงนั้นคือปัญหาใหญ่ ครับแล้วผมก็ไม่อยากเห็น ว่าเราต้องสูญเสียอำนาจอธิปไตยไปมากกว่าตัวปราสาทที่เราเคยสูญเสียมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า
ด้านของพลโทธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคที่สองยืนยันนะคะว่าการปะทะกันทุกครั้งระหว่างสองประเทศกัมพูชานั้นเป็นฝ่ายยิงก่อนเสมอโดยยิงมาจากตัวปราสาทพระวิหารซึ่งไทยเพียงแต่ยิงกระสุนควันเตือนไปเท่านั้นค่ะไม่ได้ใช้อาวุธหนักยิงตอบโต้เข้าไปในตัวปราสาทพระวิหารตามที่กัมพูชากล่าวอ้างเพราะหากว่าเป็นเช่นนั้นตัวปราสาทพระวิหารคงพังไปหมดแล้วค่ะ